โอ้ย ปลาอะไรวะเนี่ยบุนินครับ นี่ครับโหน้ำแตกน้ำพุ่งดูครับ กินเต็มปากครับเนี่ย โลได้ฮะเกือบโล ปัง
สวัสดีพี่ๆนาๆที่แอบเมียมาตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้เอาเหยื่อมา test ที่บ่อตกปลานิลคันละ100นะครับคันละ100มันไม่ง่ายอยู่แล้วครับไปครับงั้นเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะได้ตัวไหมวิธีใช้ก็ง่ายๆเลยครับผสมน้ำแล้วก็ปั้นเม็ดได้เลยครับสำหรับผมผมจะปั้นเป็นเม็ดเล็กๆแค่นี้นะครับแล้วก็ตีลงไปได้เลยครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าไม้แรกจะได้ปลาอะไร เมื่อทุ่นเริ่มมีอาการผมก็จับคันรอแล้วก็วัดเลยครับไม้นี้ก็จัดมาเป็นปลานิลไซส์สวยตัวอย่างโบ้สู้เบ็ดโคตรมันเลยครับเอาสวิงช้อนขึ้นมาตัวนี้ไซส์สวยเลยครับผมว่าต้องมีถึง1กิโลแน่ปลานิลตัวนี้ก็กินเข้าไปแบบตัวเบ็ดเต็มเต็มปากเลยนะครับไปดูตัวต่อไปกันครับว่าจะเป็นปลาอะไร ไม้นี้เมื่อทุ่นมีอาการผมก็วัดขึ้นมานะครับเป็นปลาหมอไทยครับปลาหมอตัวนี้อดใจไม่ไหวกินเข้าไป2ตัวเบ็ดเต็มๆนะครับเข้าปากไปเต็มๆเลยและไม้ต่อไปก็ยังมีทั้งปลาตะเพียนปลาซักเกอร์แล้วก็ยังมีปลานิลเข้ามากินอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างปลานิลตัวนี้กินเข้าไปลงคอเลยสงสัยมันจะชอบเหยื่อตัวนี้นะครับโอเคครับและสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากพี่ๆนะกดติดตามให้ด้วยนะครับหรือถ้าหากสนใจเหยื่อตัวนี้ก็ให้พิมพ์คำว่าสนใจไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ